สำหรับเรื่องราวดีๆ ที่จะพาคุณเข้าสู่ความอินเทรนด์ เมื่อโลกเดินทางเข้าสู่ยุคเปลี่ยนถ่ายจากอนาล็อกเข้าสู่ยุคดิจิทัล แม้ว่าพวกเราจะเข้าสู่ Social Distancing แต่หนังดูต้องมี เพลงดีต้องมา Disruption อีกก้าวที่ท้าทาย เพื่อเอาใจคนขี้เหงา www.gosocial.world ฮับแห่งความบันเทิง
สถานีโทรทัศน์ Go Channel สถานีโทรทัศน์แห่งการสร้างสรรค์ เพื่อการสร้างเสริมสุขภาพที่ให้ทั้งความบันเทิงและสาระความรู้และสุขภาพที่ดี เป็นช่องที่รวบรวมเรื่องราวหลากหลายมากมาย มาให้คุณได้รับชม ไม่ว่าจะเป็นเด็กและครอบครัว ความสวยความงาม วัฒนธรรมและศาสนา ธุรกิจและการเกษตร ความบันเทิง เรื่องราวความเชื่อ ตื่นเต้นเร้าใจ ติดตามรับชมได้ที่ Go Channel ขณะนี้ท่านกำลังรับชม สถานีโทรทัศน์ Go Channel คนเกือบ100 ล้านคนกำลังดูสถานี Go Channel เหมือนกับคุณ ออกอากาศในระบบ Global Beam ใยแก้วนำแสง ส่งสัญญาณไกลกว่า100 ประเทศทั่วโลก สนใจติดต่อโฆษณาได้ที่
สะเทือนวงการกำปั้น สนั่นสังเวียนผ้าใบ เมื่อสนามมวยเวทีลุมพินี ร่วมกับ บริษัท DCP World จำกัด Go Social Go Sport World Firstly Tech CDF Development ทานเซียงเจีย WeChat ขอเชิญชมการแข่งขันมวยไทย ที่รวบรวมสุดยอดแม่ไม้มวยไทย การต่อสู้แบบมือเปล่าของเหล่ายอดนักชกชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทย และสุดยอดนักชกต่างประเทศที่มีดีกรี จากเวทีมาตรฐานระดับนานาชาติ ชมการถ่ายทอดสดพร้อมกัน ผ่านช่อง Go Social รับชมและร่วมเชียร์พร้อมกันสดๆแบบนาทีต่อนาที เหมือนอยู่ติดขอบสนาม ด้วยเทคโนโลยี Low Latency ส่งสัญญาณภาพที่รวดเร็วที่สุด คมชัดทั่วโลก Go Social แพลตฟอร์มของคนไทย ในเทคโนโลยีระดับ International เสิร์ฟความมันทุกยก พร้อมกันแล้ววันนี้ทั่วโลก เมื่อโลกเดินทางเข้าสู่ยุคเปลี่ยนถ่ายจากอนาล็อกเข้าสู่ยุคดิจิทัล มวยไทยจะผันตัวจากเศรษฐกิจไทยสู่เศรษฐกิจโลก การเตรียมพร้อมรับมือกับโลก disruption จึงเป็นอีกก้าวที่ท้าทาย GoSport.world แพลตฟอร์มแห่งอนาคตที่จะเข้ามาตอบโจทย์ที่ตรงจุดวิกฤตแห่งปัจจุบัน กว่า 2 ล้านคนในประเทศ และกว่า 10 ล้านคนทั่วโลกกับการรับชมออนไลน์แบบเรียลไทม์รับผลพร้อมกันในแทบจะวินาที www.gosport.world ช่องทางการรับชมที่เอาใจคนรักมวยไทย แบบไม่มีขีดจำกัด มวยดัง มวยดี มีให้ชมได้ที่นี่ทุกศึกแบบไม่มีโฆษณาคั่น เกาะติดทุกพิกัดความมันได้ที่ www.gosport.world และดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน หรือ Line @gosocial.world ได้แล้ววันนี้ Go Sport พร้อมเสิร์ฟเรื่องราวดีๆ ทุกยก เมื่อสนามมวยเวทีลุมพินี ร่วมกับ บริษัท DCP World จำกัด Go Social Go Sport World Firstly Tech CDF Development ทานเซียงเจีย WeChat ขอเชิญชมการแข่งขันมวยไทย ที่รวบรวมสุดยอดแม่ไม้มวยไทย การต่อสู้แบบมือเปล่าของเหล่ายอดนักชกชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทย และสุดยอดนักชกต่างประเทศที่มีดีกรี จากเวทีมาตรฐานระดับนานาชาติ ชมการถ่ายทอดสดพร้อมกัน ผ่านช่อง Go Social รับชมและร่วมเชียร์พร้อมกันสดๆแบบนาทีต่อนาที เหมือนอยู่ติดขอบสนาม ด้วยเทคโนโลยี Low Latency ส่งสัญญาณภาพที่รวดเร็วที่สุด คมชัดทั่วโลก Go Social แพลตฟอร์มของคนไทย ในเทคโนโลยีระดับ International เสิร์ฟความมันทุกยก พร้อมกันแล้ววันนี้ทั่วโลก เมื่อโลกเดินทางเข้าสู่ยุคเปลี่ยนถ่ายจากอนาล็อกเข้าสู่ยุคดิจิทัล แม้ว่าพวกเราจะเข้าสู่ Social Distancing แต่หนังดูต้องมี เพลงดีต้องมา Disruption อีกก้าวที่ท้าทาย เพื่อเอาใจคนขี้เหงา www.gosocial.world ฮับแห่งความบันเทิงที่แม้จะไกลกัน แต่ความสัมพันธ์ยังแน่นปึก GoSocial.world ศูนย์รวมคนมักม่วนแห่งใหม่ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์แชทช็อป ชม เชียร์ แค่คุณแวะเข้ามา ความหรรษาจะเสิร์ฟถึงบ้านทันที www.gosocial.world และดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน หรือ Line @gosocial.world ได้แล้ววันนี้ gosocial.world พร้อมแล้วสำหรับเรื่องราวดีๆ ที่จะพาคุณเข้าสู่ความอินเทรนด์
มุ่งมั่นคิดค้นและพัฒนาเพื่อคนไทยทุกคน เพื่อสร้างแพลตฟอร์มสัญชาติไทยใหม่ขึ้นมา ภายใต้ชื่อ Go Social Go Social จะเป็นขุนไม่ใช่เบี้ยอีกต่อไป มาร่วมกันสร้างสังคมแบ่งปันกับแพลตฟอร์มของคนไทย ภายใต้แบรนด์